สมิทธิ์บัณฑิต หรือนักร้องดูโอสมิทแอนด์เชนเปิดภาพล่าสุดป่วยเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้ายนาน สิบ ปี นักร้องดูโอในยุค เก้าสิบ สมิทแอนด์เชนประกอบไปด้วยสมาชิกสมิทบัณฑิต และเชนเมืองครุฑเจ้าของเพลงดังอย่างเก็บไว้ในใจ เพราะผูกพันขอเพียงเท่านี้ และเพราะรักเธอเปิดตัวครั้งแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีสมิทบัณฑิต เป็นนักร้องนำและเล่นเปียโน ส่วนเชนเมืองครุฑเป็นนักร้องนำจากภาพล่าสุดใน Facebook สมิทบัณฑิตยาได้เขียนแคปชั่น สมิทครับ รอน้องอจสิริพงษ์มา รับไปพบแพทย์ด้วยปวดหัวเข่า ทรมานมากครับ และเจ้าตัวอยู่ในอาการป่วยเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย ทั้งนี้สมิทบัณฑิตป่วยเป็นอัมพฤกษ์มานาน สิบ ปี โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าตัวถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน จากอาการเส้นเลือดในสมองตีบร่างกายซีกซ้าย ไม่สามารถขยับได้ กลายเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย ปัจจุบันอดีตนักร้องนักดนตรียังคงต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้มีอาการหลงหลงลืมลืมแฟนคลับ ทราบข่าวต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามเลยทีเดียว